ค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเกม
ค่ะ คุณณัฐคะราคาทองคำนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาไต่ระดับอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนมาถึงราคาณปัจจุบันนี้การเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างมีปัจจัยอะไรที่สนับสนุนคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ก็มีการเคลื่อนไหว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์จนถึงระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็ถือว่าราคาทองคำนะคะยังสามารถประคองตัวเหนือแนวรับระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะเพราะฉะนั้น เวลาราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาเกือบแนวรับระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญในช่วงนี้ที่ผ่านมาอย่างค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็ถือว่า
ค่ะ
ยังมีแรงซื้อเข้ามานะคะหลังจากที่ราคาทองคำถือว่ามีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันทำการแล้วนะคะ
อืม
จะเห็นได้ว่าอย่างเมื่อวานนี้เองนะคะทางตัวเลขทางยูโรโซนนะคะก็ถือว่าตัวเลขค่อนข้างไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าค่าเงินยูโรก็มีการอ่อนค่าลงมาแล้วก็ค่าเงิน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นแต่ว่าถึงแม้ว่าค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะแต่ว่าราคาทองคำก็ยังสามารถ rebound แล้วก็ปรับขึ้นมาได้เพราะว่าเนื่องจากมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะถือว่าตลาดก็ยังจับตาสำหรับตัวเลขในค่ำคืนนี้ของทางสหรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรแล้วก็ตัวอัตราการว่างงานของทางสหรัฐอเมริกาที่จะประกาศออกมาค่ำคืนนี้นะคะตรงนี้จะเห็นได้ว่าปกติแล้วตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของทางสหรัฐนะคะอาจจะทำให้ราคาทองคำก็มีมีความผันผวนได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้แนวต้านอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
การที่สำหรับสัปดาห์หน้าราคาทองคำจะมองเป็นทิศทางที่สดใสมากขึ้นนะคะจะต้อง
อืม
กลับมายืนได้เหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญในคืนนี้นะคะก็ดูก่อนว่า
ค่ะ
คืนนี้จะมีแรง rebound ของราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะแล้วก็ตัวเลขการ จ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะออกมาดีกว่าที่คาดตรงนี้โอกาสที่จะกดดันราคาทองคำก็มีอยู่แต่ว่าแนวรับที่สำคัญของราคาทองคำตอนนี้นะคะก็ยังให้ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับนักลงทุนที่อยากเข้ามาสะสมนะคะก็อาจจะดูว่าถ้าราคาทองคำไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะอาจจะเข้ามาสะสมได้นะคะแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแนะนำนักลงทุนว่าสัปดาห์หน้านะคะก็ถือว่ามีวันหยุดทำการของทางตลาดบ้านเราอีกแล้วนะคะทาง Gold Futures ในวันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะถือว่าเป็นวันหยุดยาวนะคะแล้วก็มีความผันผวนของราคาทองคำได้ถ้าเกิดว่า
ค่ะ อืม
นักลงทุนที่อาจจะรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะคะอาจจะรอดูหลังจากตลาดบ้านเราเปิดมาวันอังคารนะคะก็อาจจะค่อยมาเปิด position ในตอนนั้นนะคะเพราะว่าอย่างนักลงทุนที่เปิด short position ในตอนนี้นะคะก็รอดูถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับ หนึ่ง พันหกร้อยแปดสิบห้า อาจจะ cover ขึ้นมานะคะ แต่จะติดตามดูอย่างนี้
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ถือว่ามีหลากหลายปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมทาง
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี ของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ในวันอังคารและวันพุธ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่านักลงทุนก็ยังติดตามรอดูอยู่นะคะ ว่าทางสหรัฐอเมริกาจะมีมาตรการอะไรออกมาทดแทนตัวมาตรการ Operation Twist ที่จะสิ้นสุด สิ้นสุดลงในสิ้นปีนี้นะคะ แล้วก็ก็ต้องติดตามดูว่าประธานเฟดนะคะจะออกมามีการแถลงการอย่างไรบ้างเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การจ้างงานแล้วก็รวมถึงอัตราเงินเฟ้อด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้ราคาทองคำผันผวนในรอบสัปดาห์หน้าได้นะคะ เพราะว่าเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของทางสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ รวมถึงก็ทางยุโรปนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการประชุมเหมือนกันนะคะ ทาง อี ยู Summit นะคะ ในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าก็ถือว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำจะแกว่งตัวผันผวนก่อนจะช่วงหยุดคริสต์มาสหยุดยาวในช่วงสิ้นปีค่ะ
อืม ค่ะ จากประเด็นเรื่องของ Goldman Sachs ที่เมื่อวานนี้ได้ออกมาคาดการณ์นะคะ เรื่องของทิศทางราคาทองคำทั้งระยะ
ค่ะ
สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ สิบสอง เดือนเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
เป็น เป็นผลกับการที่เราจะต้องมาวางกลยุทธ์ใหม่ไหมคะคุณณัฐ เพราะว่าถ้าถือยาวๆราคาอาจจะไม่ได้ขึ้นไปร้อนแรงมากนักอย่างที่เราเห็น Goldman Sachs คาดการณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จากที่ Goldman Sachs เคยคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเหรียญนะคะแล้วก็ปรับประมาณการคาดการณ์ลงมานะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าจากเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ ก็ถือว่ายังมีความกดดันราคาทองคำ แล้วก็
อืม
จากในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่านะคะ แต่ว่าราคาทองคำก็ไม่ได้มีการปรับตัวบวกขึ้นไปนักนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ราคาทองคำก็ไม่ได้เคลื่อนไหว ถือว่าไม่ได้เคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากนักนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
เลยทำให้กดดันราคาทองคำนะคะ ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็ยังมองว่าในปีหน้าโอกาสที่ถ้าราคาทองคำยังยืนเหนือ เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันได้นะคะ แล้วก็ยังมองว่าราคาทองคำในระยะยาวยังเป็นขาขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
สำหรับปีหน้าเนี่ยโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อก็ยังมีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำในช่วงอย่างปีนี้เองก็ตามนะคะ ราคาทองคำก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นร้อนแรงแบบปีที่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าการปรับตัวขึ้นในแต่ละครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการ correction แล้วก็ทำกำไรลงมาเป็นรอบๆนะคะ ก็ถือว่ามีการขึ้นลงบ้างนะ แต่ว่าโดยภาพรวมทั้งปีเนี่ยผลตอบแทนราคาทองคำก็ยังถือว่าเป็นบวกนะคะ แล้วก็ให้ผลตอบแทนเกิน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ เราประเมินทิศทางของราคาทองคำที่จะพุ่งขึ้นไปสูงสุดในช่วงที่เหลือเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ หรือว่าสิ่งที่เราประเมินไว้นี่เรา เรามีการปรับเปลี่ยนมุมมองไหมคะคุณณัฐคะ
ค่ะ จนถึงสิ้นปีนี้นะคะ การที่ถ้าราคาทองคำสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ
ค่ะ
ด้านบนนะคะ เราก็ยังมองที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเพียงแต่ว่า
อืม
เราให้แนวต้านแรกที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญก่อน ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านที่ทำไฮไว้นะคะ
ค่ะ
การที่จะไปถึงระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้เนี่ย จะต้องมีการเบรกที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญไปได้ก่อนนะคะแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดราคาทองคำไม่สามารถยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แล้วก็ลงมาวิ่งกรอบด้านล่างต่ำกว่าช่วงระดับ หนึ่งพั พันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญบริเวณนี้นะคะ โอกาสที่ราคาทองคำจนถึงสิ้นปีนี้ด้านบนนะคะ ก็จะยังให้แค่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ หรือว่าที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า
อืม
เหรียญเท่านั้นค่ะ
อืม ค่ะ จังหวะที่จะลงแรงๆบ้างนะคะ มีไหมคะคุณณัฐคะ เพราะว่าเรื่องของ Fiscal Cliff ของฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างที่เป็นข่าวออกมาเป็นรายวันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับทาง ราคาทองคำนะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเราให้แนวรับด้านล่างที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ถ้าเกิดราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังโอเค แต่ว่าราคาทองคำถ้าเกิดหลุดระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงไปนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปแรงได้ค่ะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ แล้วระยะนี้เรื่องของทิศทางค่าเงินของบ้านเรานี่ส่งผลกับราคาทองในประเทศมากน้อยแค่ไหนคะ ก็จริงๆ
ค่ะ
อืม ผันผวนไหมคะสำหรับค่าเงิน
สำหรับค่าเงินบาทนะคะ ก็ถือว่า ไม่ได้ผันผวนมากนะ ก็ผันผวนตามทิศทางตัวตรงข้ามกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ทางบ้านเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาทางสมาคมค้าทองนะคะ สมาคมค้าทองราคาทองคำในประเทศที่ประกาศออกมาเนี่ย ก็ถือว่าไปตามทิศทางตลาดต่างประเทศนะคะ ก็มีราคาเงินบาทมา
อืม
ปรับลดนิดหน่อยหักล้างไปบ้างนะ แต่ว่าตรงนี้ก็ดูโดยรวมแล้วเนี่ยค่าเงินบาทในช่วงที่ผ่านมาก็อยู่ทรงๆค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ก็ให้แนวรับนะคะ ถ้าไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญในระยะนี้ได้ ก็ทยอยสะสมได้นะคะ คุณณัฐคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ คุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold นั่นเองนะคะ ก็